วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังวันนี้วันพฤหัส สิบห้า มกราคมบอลถ้วยเพียบเลยนะครับซึ่งเป็นรายการที่ข้อมูลน้อยแน่นอนแต่ว่าเราไปขุดมาให้เดี๋ยวมาว่ากันทีละคู่นะครับ บอลลีกก็ยังมีอยู่อย่างคู่โคโมมิลานแต่ว่าจัดเป็นตัวเน้นนะครับเพราะฉะนั้นทรรศนะคู่นี้ก็จะจัดให้ในหมู่บ้านนะครับเช่นเดียวกับอีกคู่หนึ่งบอล บอลถ้วยของเบลเยียมอันเดอร์เลชกับเกนใครต้องการรับตัวเน้นก็สอบถามได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองเนี่ยเป็นเกมระหว่างเวโรนากับโบโลญญาคู่นี้ในเซเรียอานะครับโบโลญญาบุกไปเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า คู่นี้ทรรศนะมองไปที่โบโลญญาว่าจะบุกไปชนะได้คือมันจะมีอยู่สองมุมนะที่ผมมองว่ามันจะเกิดขึ้นคืออย่างแย่เลยหากโบโลญญามาแบบห่วยๆเลยมาแบบไม่ไม่ฟื้นมาแบบสลึมสลือเจ้าบ้านคึกๆหน่อยก็แค่เสมอครับจะเสมอกันเจ็บเบาแต่ว่าถ้าเกิดมาตามมาตรฐานโบโลญญาจะบุกไปชนะได้แบบไม่ยากครับมาตรฐานดีกว่าเยอะแล้วก็เวโรนาฤดูกาลนี้ถึงแม้ว่าเราเห็นอันดับไม่ดีนะฮะคาดว่าเรทน่าจะมาช่วยไว้ที่ไหนได้ครับพังแทบทุกนัดโดยเฉพาะช่วงหลังไม่ทำเงินเลยนะการเปิดเรทของเจ้ามือก็ยังประเมินทางเวโรนาสูงเกินไปนะฮะหลายๆเกมเลยอย่างวันนี้เนี่ยแค่โบโลญญาบุกมาชนะเนี่ยก็ได้เฮละก็เหมือนแบบประเมินเจ้าบ้านสูงเกินไปเหมือนกันนะครับเอาละฮะมองว่าโบโลญญาจะบุกไปชนะได้นะครับในเกมคู่นี้ ส่วนฮิเรนวีนกับ อาร์ เค ซี วาย บอล ฟุตบอลถ้วยของประเทศฮอลแลนด์ดัชคัพนั่นเองนะครับฮิเรนวีนเหนือกว่า หนึ่งจุดห้า คือมองคู่นี้ว่าไม่ขาดนะครับหากไปดูจาก head to head จะเห็นได้ชัดเลยว่าฮิเรนวินมีปัญหาเมื่อเจอกับ อาร์ เค ซี วาย คือหนที่เจอกันเนี่ยก็คือย้อนไปเมื่อสองฤดูกาลที่แล้วที่เจอกันในลีกสูงสุดก่อนที่วายจะตกชั้นไป ฮิเรนวินเหนื่อยครับพอเราเจอวายแล้วไม่ชนะมาสามเกมติดต่อกันแล้วเหมือนวายเขามีตำราอยู่แล้วครับว่าเล่นกับฮิเรนวินต้องเล่นแบบไหนถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยมาตรฐานจะห่างกันนะฮะแต่มองว่าสูตรสำเร็จกับบอลถ้วยครับเกมนี้เจ้าบ้านชนะแค่ลูกเดียวครับมีมุมที่จะพลิกและต้องต่อเวลาด้วยให้เชียร์ อาร์ เค ซี วาย กับเรทที่แพ้ได้หนึ่งประตูในขณะที่เอาส์บวกกับยูเนียนเบอร์ลินครับเรทมาเสมอกันจุดตัดสินเกมนี้มองไปที่เกมรับของทีมเยือน คือหลายๆคนโฟกัสที่เกมรุกของยูเนียนเบอร์ลินที่กำลังไหลลื่นทำให้ฟอร์มดีนะครับแต่การที่เกมรับเนี่ยยังเสียประตูง่ายแทบจะทุกนัดอยู่แบบนี้ครับ เมื่อใดก็ตามครับที่เกมรุกพวกเขาเริ่มสะดุดขึ้นมาจบครับมองว่าเจ้าบ้านเอาส์บวกถึงแม้จะแย่แต่มันเป็นการแย่แค่ส่วนเดียวคือเกมนอกบ้านในบ้านยังไม่แย่นะครับในบ้านเนี่ยไม่เสียประตูให้คู่แข่งมาสามเกมติดต่อกันแล้ววันนี้จะได้เล่นในบ้านอีกนะฮะอย่างหนเมื่อสองเกมที่แล้วที่ได้เล่นในบ้านเนี่ยเพิ่งปรับเลเวอร์มานะเอาส์บวกชุดนี้นะครับแต่นอกบ้านก็พาฟอร์มเนี่ยค่อนข้างจะตกต่ำไปหน่อยเอาละครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในถิ่นตัวเองรังเหย้าที่แข็งแกร่งมองว่าเอาส์บวกกับเรทแค่เสมอเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเลยครับคือมีแค่เสมอกับชนะนะฮะสำหรับเจ้าบ้านครับให้เชียร์เจ้าถิ่นได้เลยอันเดอร์เลชกับเกนครับเดี๋ยวเจอกันในหมู่บ้านเลยคู่นี้ก็กดรับในลิงก์สอบถามได้นะครับเป็นตัวเน้น วี ไอ พี ครับส่วนบูกอสกับบาเลนเซียบอลโคปาเดเรบาเลนเซียบุกไปเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า บาเลนเซียนี่แปดเกมหลังชนะนัดเดียวแต่ว่าไอ้ที่ชนะคือบอลถ้วยนี่แหละครับ ในขณะที่บูกอสเนี่ยกำลังมั่นใจเลยเพราะรอบที่ผ่านมาพวกเขาเขี่ยเกตาเฟ่ได้นะเขี่ยทีมที่อันดับดีกว่าบาเลนเซียในลีกสูงสุดซะอีก วันนี้ก็เลยเจ้าบ้านจะคึกหน่อยแต่มองว่าเป็นดาบสองคมนะครับการคึกกับบอลอย่างบาเลนเซียซึ่งเป็นทีมที่เคยคว้าแชมป์รายการนี้มาแปดครั้งแล้วนะครับเชื่อว่า ดี เอ็น เอ หลงเหลืออยู่นะครับแล้วก็สู้ตายแน่นอนครับรายการนี้พวกเขาเน้นแน่มองว่าเกมนี้จะบุกไปชนะเจ้าถิ่นบูกอสได้นะครับให้เชียร์บาเลนเซีย ส่วนลาซิ่งเจอบาซ่าครับบาซ่าบุกไปเหนือกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า มองว่าบาซ่านี่โอเคเกมล่าสุดเจอเรอัลมาดริดเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า กินสบาย อาจจะไม่สบายเพราะว่า กว่าจะได้ประตูชัยนี้ก็ล่อไปช่วงท้ายเกมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเกมนี้มองว่าไม่กินครับมองว่าเรทที่ตลาดประเมินมาเนี่ยพอดีเป๊ะเลยและสุดท้ายบาซ่าเต็มกลืนสองเม็ดครับหรือไม่อาจจะชนะแค่ลูกเดียวเชียร์ราซิ่งครับเก่งเล็กครับมองว่าเกมนี้ จะอุดอยู่ในระดับหนึ่งส่วนบาซ่ามองว่ามาเล่นแบบติดชึ่งครับวันนี้เล่นแบบเคาะไปเรื่อยสุดท้ายอาจจะชนะแค่ลูกเดียวหรืออาจจะต้องต่อเวลาเลยทีเดียวครับให้เชียร์ราซิ่งครับสปาร์ตารอตเทอร์ดัมเหนือกว่าโฟเรนดัมหนึ่งชั้นนะฮะบอลคู่นี้ไม่มีมุมไหนที่จะมองแล้วมันจะพลิกได้เลยนะ ไม่มีจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่น head to head ทุกอย่างและเพิ่งเจอกันไปเมื่อสองเกมที่แล้วนะครับในบอลลีก ปรากฏว่าสปาร์ต้าเนี่ยบุกไปชนะโฟเรนดัมถึงถิ่นเลย หนึ่งศูนย์ แต่ว่าเป็นการได้ประตูชัยในการยิงจุดโทษนาทีแปดสิบ แต่ว่าหากดูรายละเอียดในเกมจังหวะ open play ควรเข้าสักสามลูกนะครับเพราะเหนือกว่าเยอะและเกมนี้เจอกันในบอลถ้วยสปาร์ต้านี่พวกเขาตกรอบก่อนอ่ารอบไม่คือพูดง่ายๆก็คือไม่เคยเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยมานานมากแล้วนะครับหนนี้พวกเขาตั้งใจมากและมองว่าเกมนี้จะชนะสบายเลยครับให้เชียร์สปาร์ต้ากับเรทหนึ่งชั้นได้เลยส่วนวิเซล่าเจอปากอสครับวิเซล่าเหนือกว่าหนึ่งชั้นโอเวอร์เกินไปครับกับเรทนี้ถึงแม้ว่าอันดับจะดีกว่าแต่หากดูฟอร์มการเล่นช่วงหลังปากอสเริ่มกลับมาแล้วถึงแม้อันดับจะแย่กว่าแต่จะเห็นได้ชัดเลยว่าในแง่การทำเงินเนี่ยฤดูกาลนี้วิเซล่าเป็นทีมที่พานักลงทุนเนี่ย กระเป๋าแฟบนะครับพาเสียไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็คือในลีกทั้งหมดทุกทีมเนี่ยวิเซล่าพาเจ๊งเป็นอันดับสองจากท้ายตารางเลยสวนทางกับปากอสที่ตอนนี้เป็นทีมทำเงินอันดับสองในลีกนะครับเอาครับด้วยน้ำหนักทั้งหมดแล้วเนี่ยโยนลงตาชั่งเรทนี้น่าเชียร์ทีมเยือนปากอสครับ และนี่คือทั้งหมดครับเก้าคู่แบบทรรศนะเนื้อๆเลยฮะจัดให้ที่นี่ก็ฝากกดติดตามช่องนะครับมารับทรรศนะกันเต็มๆได้ที่นี่เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับ